วันนี้เราเอาน้ำกับน้ำมันมาแต่งเติมสีสันจนทำให้เป็นสิ่งที่น่าทึ่งแบบนี้ได้อย่างไร จากนั้นไปติดตามนะครับว่าทำไมจึงเกิดผมหงอกก่อนวัย สวัสดีครับ พบกับผมดร.นิกธีรชัยพรสินสิริลักษณ์กับรายการ iSci ความฉลาดแบบยกกำลังสองนะครับ วันนี้เราจะนำของที่ไม่สามารถผสมเข้าด้วยกันได้นะครับ อย่างเช่นน้ำกับน้ำมันนะครับ มาทำของเล่นสนุกๆที่สามารถทำได้เองที่บ้านครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับก็มีน้ำเปล่านะครับ แล้วก็มีน้ำมันพืชนะครับ มีเหยือกเปล่านี่นะครับ มีสีผสมอาหารนะครับ เลือกเป็นสีใดก็ได้ สีเขียว สีเหลือง สีแดงแล้วแต่ชอบนะครับ แล้วก็มียาเม็ดฟู่ เริ่มต้นด้วยการใส่น้ำลงไปในเหยือกเปล่านี้นะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ ประมาณสัก 1-2 นิ้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็เทน้ำมันพืชนะครับ ลงในขวดจะเห็นได้ว่าน้ำมันแล้วก็น้ำมันพืชนะครับ จะแยกชั้นกันอยู่นะครับ โดยที่น้ำซึ่งมีความหนาแน่นมากกว่าจะอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนน้ำมันเนี่ยจะอยู่ด้านบนนะครับ ใส่น้ำมันไปเยอะสักนิดหนึ่งก็ได้ครับ โอเคนะครับ เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็ใส่สีนะครับ แล้วก็เทสีผสมอาหารนี้ผ่านกลวยนะครับ เพื่อไม่ให้เลอะเทอะนะครับครับ และตอนที่สำคัญนะครับก็คือยาเม็ดฟู่นี่แหละครับ ดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าผมใส่ยาเม็ดฟู่นี่ลงไป ดูนะครับเป็นไงครับเราจะเห็นเป็นหยดน้ำสีนะครับผุดขึ้นไปจากข้างล่างซึ่งเป็นน้ำนะครับ ไปสู่ข้างบนนะครับ ซึ่งเป็นชั้นของน้ำมันทำให้เป็นหยดสีเขียว อันนี้เป็นเราใช้เป็นสีผสมอาหารสีเขียวนะครับ ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ตกลงมาสู่ข้างล่างนะครับ เป็นของเล่นที่สวยงามจริงๆนะครับ คุณผู้ชมเองก็สามารถทำได้เองที่บ้านนะครับ ไม่ยากเลยง่ายจริงๆ ชิ้นส่วนเล็กๆที่ใส่ลงไปนั้นนะครับก็คือยาเม็ดฟู่ที่ละลายน้ำแล้วทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับที่เราเห็นเป็นฟองอากาศที่ดันให้น้ำผสมสีจากด้านล่างลอยตัวเป็นหยดสีขึ้นไปด้านบนจนเมื่อลอยขึ้นไปถึงผิวด้านบนสุดนะครับฟองอากาศก็จะแตกออกหยดน้ำสีก็จะตกลงข้างล่างนะครับด้วยความหนาแน่นที่มากกว่าน้ำมันเราจึงเห็นว่าของเหลวสีสวยในขวดมีการเคลื่อนที่ไปมาจนกระทั่งหมดปฏิกิริยาของยาเม็ดฟู่ที่ใส่ลงไปนะครับ เป็นยังไงครับเราก็ได้ของเล่นที่สามารถทำได้ขึ้นเองอย่างง่ายๆที่บ้านนะครับหลักการเดียวกันนี้นะครับเราก็สามารถเห็นได้ในลาวาแลมป์ที่วางขายในท้องตลาดทั่วไปนี่เองนะครับ สำหรับเรื่องน่ารู้ในวันนี้นะครับเราไปลองดูกันว่าทำไมบางคนจึงมีผมหงอกก่อนวัยเราไปดูกันเลยนะครับสาเหตุที่คนเรามีผมหงอกก่อนวัยนะครับมีหลายสาเหตุด้วยกันเช่นการถ่ายทอดทางยีนนะครับถ้าพ่อแม่มีผมหงอกก่อนวัยก็เชื่อได้เลยนะครับว่าลูกเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะมีผมหงอกก่อนวัยได้นะครับ เรื่องของเชื้อชาติก็มีผลเช่นกันนะครับเพราะว่าสีผมของคนเราเกิดจากเซลล์เมลาโนไซต์ผลิตเม็ดสีเมลานินนะครับซึ่งจะมีอยู่2โทนก็คือว่าเหลืองปนแดงกับน้ำตาลปนดำนะครับเมื่ออายุมากขึ้นรากผมก็ค่อยๆเสื่อมทำให้ผมบางลงการผลิตเม็ดสีเมลานินก็น้อยลงจนกลายเป็นสีขาวนะครับหรือที่เราเรียกว่าผมหงอกนั่นเองครับ พบกับการทดลองที่สนุกๆแล้วก็เกิดความรู้ที่น่าสนใจในครั้งต่อไปนะครับถ้าคุณผู้ชมมีคำถามหรือว่าคำติชมก็สามารถส่งมาได้ที่ isci@thaipbs.or.th สำหรับผมดร.นิกธีรชัยพรสินสิริลักษณ์แล้วก็รายการ iSci ความฉลาดแบบยกกำลังสองก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ